ค่ะ พบพ้อกับยายบรรอีกคือเก่า มื้อนี้มาเล่นสวนนำพ่อใหญ่ พ่อใหญ่ว่าให้มาตุ๋ยขี้ดินให้ว่าซั้นก็เลยมาเล่นนำพ่อใหญ่ คุณพ่อยาย นี่ มาตุ๋ยดินให้เพิ่นแล้วมาเบิ่งสวนเพิ่นนำดีดีค่ะ บรรยากาศดีค่ะ อยู่รอบบ้านค่ะนี่ อยู่รอบรอบหมู่บ้าน ถนนออกหมู่เก้าเนาะ อยู่ทางออกเส้นหมู่เก้าล่ะค่ะ ให้พี่น้องทายเด้อค่ะ ผู้ใดอั่นอยู่บ้านเดียวกันกับยายบรรนี่ให้ทาย <laughs> อยู่หมู่บ้านนี้ ให้ทายว่าตรงนี้เป็นบ้านไผทีไผ สวนไผ <laughs> ยายเป็นจังไดมาขาวแท้ <laughs> เออบ่เห็นกันปานอยู่กรุงเทพเนาะ
เห็นแต่ลงเวท
เห็นบ่ <laughs> อันนี้ก็จะไปลงอีกอยู่นี่ มา มาเล่นบ้านสวนน่ะแม่ใหญ่กับพ่อใหญ่ ปื้อตีเป็นไง <laughs> อันนี้อินทผลัมค่ะ ใช้อินทผลัมต้นมันแซ่บ
แซ่บเบิดอยู่วัด
ตีแซ่บเหมือนมาบ้านนี่ เออ
ซุมมันบ่แซ่บบ่สิเบิด
ปืดผู้ใดก้นเหล่านี่ ผู้ใดก้นเหล่านี่
โอ้ยจ้างบักหยวกสามพันผุดซ้ำนี่ก็ได้
คือ ตี
จ้างร้านเจ้าของ
โอ้ เออเออบ่เป็นหยังดอกหลาน
เออ
แต่ให้ซื่อๆก็ให้อยู่
ให้อยู่แต่ว่ามันก็อันสิหาเงินไปอันเสียค่างวดรถพะนะ
<laughs> เออ เออเออ
ก็ดีก็บางอยู่ซื่อๆซั่นเนาะ
แม่นะดีแท้เบิ่งนี่
พัก
อยากได้ดินจังสีไปปลูกว่าสิอยากปลูกข่า
เออ
อันไปปลูกไว้เทิงดงมันดินสมบัดนี้ยามนั่นเนี่ยก็ก้นก็บ่ได้เป็น มันบ่คือจังสีมันน่ะดีนี่
ค่าก็ซื้อ
ข่าบ่แม่นน้อยเด้พุ่นห้าสิบกว่าขุมพุ่นนี่กูก็ก่อบ่ได้เพียงแต่ว่าหญ้าก็งำบ่ไปดูแลหลายแหม
บวบก็หลายว่าซั่น
อือ
ของอีถมแม่บักบวบบักอือมันเด้
หลายเดี๋ยวไปเก็บกินหันนะว่างน่ะช่วงนี้บ่ได้ไปช่วงนี้
ที่
ว่างน่ะไปเก็บกินหันน่ะ
มาใส่บาตรเด้อจ้ามาทำบุญพอดี <laughs> หมู่บ้านนี่
ผู้น่ะผู้น่ะสายบุญ คุณแม่สายบุญข่อยกับข่อยก็ได้ใส่แต่วัน
เออ
วันพระ ส่วนมากได้ใส่แต่วันพระ
พ่อใหญ่พ่อใหญ่ก็ไปวัดแต่วันพระน่ะ
เออได้แต่วันพระ
ให้เงินไป ใส่ตู้บริจาคน้ำเอา
เบิ่งแน่น่ะเอาปลาเลี้ยงบ่แล้วนี่
ปลาธรรมชาติ
ติโอ้
ซื้อมาปล่อย
โอ้โอ้โอ้เอ
ที่หาโลอันนี้นะปลาเข็งไง
อ เอ้ยจังน้อยก็ได้กินแต่นี่ผักตบนี่
น้ำมันก็อยู่ดีแต่ว่า
จังว่านี่แล้วคือจังเอ้า
เปิดใส่ซุมือนะนี่
อันน้ำแบบว่าอันบ่มีอัน
เปิดใจก็เป็นหยังอยู่
บ่มีผ้ายางแม่มันคืออยู่ฮือ
เออ
จักแล้ว
ก็ถือว่ามันดีเด้นี่เนาะ
แม่น
ผู้อยู่กรุงเทพอยากเฮ็ดจังซี่
โอ้
สากระถมแล้ว
มาเยี่ยมบ้านมุจะว่าบ้านผู้ใดเอาครัวสวนครัวผู้ใดนี่ทายกันน่ะค่ะนี่จ้ะ <laughs> บรรยากาศดีค่ะลมไว้ๆอยู่พี่น้อง มึงนี่
เลี้ยงร้านได้อยู่
มีต้นอินทผลัมด้วย
เห็นว่า
หืม
เบิ่งลูกเบิ่งหลานดีว่าซั่น
<laughs>
บอกว่ามันได้ย่องหรอกวะ
ได้เบิ่งลูกเบิ่งหลานเนาะ
เออ เจ้านั่นแม่ เบิ่งลูกเบิ่งหลานเลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน
เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานพอได้อยู่ได้กิน
เออใช่อยู่
<laughs> บ่สำบายคือกันนะบ่ค่อยสำบายดอกเป็นอยู่ในนี้น่ะ
แม่นบ่
บ่ค่อยสำบายตัว ปีกายก็เที่ยวหาหมอเป็นกรดไหลย้อนเมื่อวานนี่ว่ามันสิบ่อันโอ้ยกรดไหลย้อนขึ้น
โอ้ กดได้ย้อนนี่บ่เศร้าง่ายเด้อ
กรดไหลย้อนก็เฮากินอิหยังผิดก็ขึ้นมาว่างนั่นไข้แล้วกินยาหมออยู่สามเดือนนี่จักเดือนไข้แล้ว
กินข้าวก็บ่แซ่บ
บ่กินบ่ได้จนจ้อยตอนนั้นตอนนั้น
เป็นใจ
หนักหนักเหลือห้าสิบเอ็ดนึง แต่ว่าช่วงนี้ไข้แน่ขึ้นมาห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปดแล้วเด้
นี่แม่นค่าแดงพะนั่นนี่ที่ดงเอามาให้เพิ่น
อ๋อค่าแดงโอ้ค่าใหญ่ติคือคือลำใหญ่แท้
เออ เออค่าไง เพิ่นเอาหอม
มาเยี่ยมบ้านมาเล่นบ้านคุณยาย มันแน่เป็นตาอยู่พี่น้องเอ้ย อืมมีหยังทุกอย่างอินทผลัมก็มีหลายเด้อหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า แต่กี้มันเป็นคาเนาะมันเป็นคามันก็โลละแพงบัดนี้เฮาก็แค่เฮ็ดกินเฮ็ดอยู่ก็ปลูกไว้นี่ล่ะห้ามเป็นคาขึ้นอีกนี่
มันตายตัวบัน
อืม
มันตายตัวไหลอย่างเอียงจัว
ติ
ยังแมงมะลินี่นะ
โอ้เขาเอิ้นนี่หยังเนาะด้วงเขาเอิ้นด้วงเด้เขาเอิ้นด้วงอันด้วงมะพร้าวจังซี่แหมที่น้ำต้นมะพร้าวก็มีเด้กันแบบนี้
เออ เออ
<coughs> มันก้นจักเที่ยวบ่ละมันนั่น
นี่ต้นนี่ ก็ได้กิน
นี่นี่ตีต้นได้กินอ๋อเขาสิเฮ็ดเพิ่นสิเฮ็ดจังซี่ไว้เนาะค่ะนี่แหมน้ำก็ให้มันแล่นอ้อมจังซี่เนาะ
มันก็ว่าเป็นหัวหรอก
มันมีความสุขแต่จังซี่เนาะ มีความสุขเด้ค่ะนี่เนาะ
เฒ่าแล้ว
อืม
คนเฒ่าแล้ว
คุณยายแล้วก็มีความสุขจังซี่ล่ะลูกดีลูกดีก็ดีเด้อค่ะเด้อลูกดีก็ดี มีลูกดีเหรอค่ะ มุ้ยลูกดีก็ซ้ำว่าถูกรางวัลที่หนึ่งพุ่นเด้เนาะใหญ่เนาะ โอ้ยนี่มันแก้วก้นจักเขียวไปล่ะนี่
คนเที่ยวนึงแล้วอัน
ข้อยเห็นเขาจะปลูกใส่กระสอบไหม กระสอบเอาใส่ดินแล้วก็ปลูกว่าย่ามเอากับแกะกระสอบออกเลยไม่รู้ <laughs> แม่นเออ
ถูออกเลยเดี๋ยวมาขายเนาะ
กระสอบเอาดินใส่ซะเรานี่ใส่เทิงไม่เอาดีตัวนี้วะ นี่บ้านคุณตาคุณยาย บุญเพิ่นมีบุญค่ะลูกเพิ่นดี เอาอันนี้เน่าต้นบ่มีดวงตินะนี่นะต้นนี่เด้มันตายเนาะยายเนาะ เออนี่เลยถ้าว่า
มันบ่มีดวง
อ้าวผักลิ้นปีตัวนี้
มีหมดซุอย่างล่ะ
ผักลิ้นปีก็มีผักพี่น้องผักลิ้นปีก็มีเบิ่งแน่ค่ะเคยกินบ่ค่ะ ผักลิ้นปีนี่แซ่บได้กินกับซุปหน่อไม้แซ่บ
มีทุกอย่าง
ไปไปไปตามไปเฮียนไปหาพ่อใหญ่บ้านนี่
เจ้าตัวไปไหม
เอาไปนำกัน
โอ้
พ่อใหญ่ว่าตามไปเฮียนเด้อพะนะ
ก็บ่อยากย่างไกล
โอ้ยจะปวดขา
ปวดขา
ไปไปเอาอันนั้นนำพ่อใหญ่กันเด้อยาย ดูมะม่วงค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมเด้อค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่พาพี่น้องมาชม ชมสวนเนาะค่ะเนาะ ติดคลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีคะ
มีแต่แนวกิ่นแนวอยาก